นางงอล่ะพี่น้อง หากินบนหลังคนมันบ่สำบายปานใดเดะ ลำบาก คือไปแต่ป้าเดือนแท้ๆ บ่มีเงินนั่น ป้าเดือนก็ยังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ เขาปลอมเฟซมาหลอกเอาเงินป้าเดือน ป้าเดือนก็บ่ได้โทรไปหาพี่น้อง นึกว่าแม่นนั่น พี่น้องขอเงินอีหลีก็โอนให้เขาไปซะ 1,000 เอาไปก็บ่แม่นนั่นเด้ เงินก็ไปยืมเขาซ้ำเด้ เงินบ่มีไปยืมเขาเสยพู้นเด้ ยืมเขาเสยไปให้เขา สิ้นเดือนมาจั่งค่อยให้เขา บอกเขา โอ๊ย ไปซื้อบัตรทรูให้เอื้อยจักพันแหน่ เอื้อยสิเอาไปให้พี่น้องเอื้อย เขาถูกกักตัวอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ก็ว่าไปเนาะ ตอนนั้นโควิด เว้าให้ฟังใหม่ซื่อๆ ดอก ได้ไป 1,000 แล้วสิมาเอาพันที่สองพะนะ เอาไปเอามาเลยว่า เอ้า บ่เป็นท่าแล้ว เป็นจั่งซี้ ไปเบิ่งตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วจั่งค่อยรู้ว่าเจ้าของโดนหลอก มิจฉาชีพได้ไป 1,000 พี่น้อง เก็บ 1,000 ก็บ่แม่นเงินเจ้าของซ้ำเด้ ไปยืมเขา ไปยืมเขามา จั่งซั้นแหล้ว เขาเฮ็ดบ่ดีเนาะ มาหาหลอกเรา หาปลอมเฟซมาหลอกเรานะ บ่แม่นเราบ่โลภมาก เราก็เป็นเหยื่อพวกมิจฉาชีพเด้ ขนาดป้าเดือนบ่โลภมากแหม ความเหลือโตนชาติกันก็ยังเสียเงินให้พวกมิจฉาชีพอยู่ เขามาหลอก ความเหลือโตนเขา อ้าว ย้านพี่น้องบ่ได้มีแนวเติมโทรศัพท์ ย้านพี่น้องบ่ได้โทรหาผู้นั้นผู้นี้ บ่มีเงินปานใดก็บากหน้าไปยืมเขามา ยืมเขามาผลสุดท้ายยังไคอยู่ ป้าเดือนแคปหน้าจอไว้ตลอด เอะใจตอนคำเว้าคำเขียนนี่ล่ะ มันผิดแปลกแหวกแนว จั่งค่อยเอะใจ โอ้ ดีนะว่าเอะใจทัน เสียไปแค่ 1,000 เดียวหนึ่ง เพิ่นได้ 1,000 แล้วเพิ่นก็ยามซั้นแล้วบัดนี้ เพิ่นก็สิมาเอาอีกซั้นตั่ว พันที่สอง <laughs> โอ้ย คอลเซ็นเตอร์พี่น้อง <laughs> มาหลอกป้าเดือน <laughs> เพิ่นได้ไป 1,000 แล้วเพิ่นก็ยามสิเอาพันที่สองซั้นแหล้ว <laughs> เราก็เลยรู้แก้วก่อน ฟ้าวแคปหน้าจอไว้ เลยไปแจ้งตำรวจนี่ล่ะ แจ้งตำรวจโรงพักใกล้ๆ นี่ล่ะ ไปแจ้งตำรวจ โอ้ย ข้อยโดนหลอกแล้ว ไป พ่อใหญ่นายร้อยพาข้อยไปแจ้งตำรวจแหน่ว่าซั้น ก็เลยไปแจ้งตำรวจพี่น้อง เอาข้อมูลไปให้ตำรวจ ผู้ใดเห็นท่าบ่ดีอย่าไปอายเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเฮา เฮาก็เป็นประชาชนที่ดี เป็นหูเป็นตาซ่อยเขาเจ้า บ้านเมืองเราจั่งค่อยสิเจริญ สิอาศัยตั้งแต่เจ้าหน้าที่เฮ็ดฝ่ายเดียวก็บ่ได้เดะ เราเป็นประชาชนเราก็เป็นหูเป็นตาแทนบ้านเมืองเราเด้อพี่น้อง บ้านเมืองเราสิอยู่เย็นเป็นสุข ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีบ่งามก็อย่าไปอยากอาย บ่ถูกต้องปองธรรมก็บอกไปโลด เจ้าหน้าที่ผู้เพิ่นดีเพิ่นมีอยู่ดอก คนเราคนดีหลายกว่าคนบ่ดีพู้นล่ะในประเทศไทยเรา ซั้นประเทศไทยเราอยู่บ่ได้ดอก เป็นหูเป็นตาให้ช่วยเพิ่น คือกันกับพวก <coughs> เล่นนั่นหาคู่นั่นล่ะพี่น้อง เล่นมาเป็นปีหลอกให้เรามัก พอเล่นมาเป็นปีหลอกให้เรามัก คิดว่าเราสิมักเจ้าของซั้นตั่ว ส่งบัตรอันนั้นมาให้ ส่งบัตรอันนี้มาให้ ให้เราไปติดต่อธนาคาร ให้เราส่งอันนั้นอันนี้มาให้ เฮ็ดคือคือดอก ป้าเดือนก็เคยโดนเทื่อหนึ่งแล้ว เล่นอันนี้ล่ะ เล่นอันนี้ล่ะ ป้าเดือนก็เลยเอาข้อมูลไปให้ เอาไปให้เจ้านายป้าเดือนน่ะ ให้ตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้ว ก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพู้น เขาไปจับได้อยู่ภูเก็ตพู้น Hello my friend Lucy, thank you you so much, welcome the my house ดวงเดือน thank you มาแล้ว มาแล้ว come back แล้ว my friend ชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทย <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยเด้อลูซี่ <laughs> Welcome to Thailand เด้อลูซี่ เดี๋ยวสิเอาทางนี้ลงก่อน ทางนี้บ่ทันได้ลงดอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาทางนี้ลงจักคราวก่อนเด้อ เอาทางนี้ลงก่อน ทางนั้นหันไปทางพุ้น บัดนี้สิเอาทางนี้กลับขึ้นมา สิเอาทางนี้ลงก่อน ได้ 30 นาทีแล้วเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ ได้ 30 นาทีแล้วเนาะ